สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิว ข้าวต้มมัดนะครับผม
ต้มผัด
ข้าวต้มผัดเออ
ต้มมัด
<laughs> ข้าวต้มผัดนะครับ
ข้าวต้มมัดเขาก็มัดคู่กัน
อ๋อ ข้าวต้มผัดนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวกล้วย ข้าวเหนียวกล้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับผม
แหมเกี่ยวกะทิน้ำตาล
อืมมีอะไรบ้างนะครับ
กะทิน้ำตาลข้าวเหนียว
กะทิน้ำตาลข้าวเหนียวขาดไม่ได้คือใบตองนะครับ
เกลือใบตองกล้วยหลายอย่าง
อืม กล้วยด้วยนะครับผม มีข้าวเหนียวกล้วยกะทิน้ำตาลนะครับแล้วก็
เกลือด้วย
ใบตองเกลือนิดหน่อยนะครับผม อือหืออร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ อืม
ว่า
ผมว่าจะกินหมดนี่เลย
ข้ากินข้ากินยังกระแจที่บ้านนี้
อืมอืม
ตา ข้ากินตกไปกระแจ
อืม
มาออกมาแล้วที่ตาแป้งนะมะ
อืม อร่อยครับ อืม แซ่บไปเลยครับ
ไป
ทั้งห่อนทั้งแซ่บครับผม อืม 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 มีหลายครับ มักนึกนะครับ เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะครับขออนุญาตกินก่อน อืม